กับมวยซ้ายหรือเปล่าครับ ส่วนอีกหลายคอมเมนต์ก็ว่าเหมือนกันครับว่าดีเซลเล็ก ไม่ค่อยแพ้มวยหมัดครับ เอาละครับ คู่นี้ ดูกันแล้วครับ ยกที่สองก็ น่าจะใส่กันเข้มๆมากขึ้นครับแข้งขวาของดีเซลเล็ก ถีบไว้ก่อนครับดอกไม้ป่าเตะซ้ายครับเตะขวาโต้คืน
ดีเซลเล็กนี่ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฟอร์มกำลังแรงกำลังแรงนะครับเจอกับมวยซ้ายหลายคนนะครับ ไม่แพ้นะครับ อ่าเรียกว่าเขาบอกว่ามวยซ้ายนี่เขาเขาไม่แพ้อยู่แล้วนะครับ วันนี้มาเจอกับซ้ายแต่ว่าซ้ายหนักๆนี่นะครับอย่าไปรับเยอะไม่ได้ครับ
นี่ครับมาถีบไว้เลยครับ ยกแรกนี่เห็นแข้งกันเป็นส่วนใหญ่ครับอ่ายกนี้ก็ ยังเน้นที่แข้งครับทั้งคู่ อ่าดูแล้วนี่ ก็ยังใจเย็นทั้งคู่ครับแข้งซ้ายครับอัดเข้าที่ท่อนแขน เกมนี้ยังไม่เปิดโอ้ยโดนหมัดครับแม่ซึมแล้วหล่นไม่หล่นครับโอ้โหโดนหมัดครับเต็มเต็ม
โอ้
เอาแล้วครับ
เมานะครับเมานะครับขานี่แกว่งอยู่นะครับยังเมาอยู่นะครับแต่ก็ยังรีบร้อนประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจังหวะบวกหมัดนี่ออกได้หนักๆนะครับดอกไม้ป่าโอ้โหนี่แหละครับมวยหมัดหมองูจะตายเพราะงูหรือเปล่าครับ
โอ้นี่โดนเต็มๆครับเมื่อสักครู่นี่โอ้โหเสียงนี่ต้องบอกว่า ดังโชะครับ อ่ะเริ่มจะประคองสติกลับมาครับไม่รีบครับทางด้านโอ้ดีเซลเล็กนี่โดนหมัดมาอีกแล้วครับหมัดมาอีกแล้ว โอ้เอา แต่ช็อตนี้นี่ เหมือนดอกไม้ป่าเนี่ยจะเริ่มชินชาครับ โอ้ได้บวกกันแบบนี้นี่กลายเป็นว่ามวยหมัดโดนซะก่อนแล้วนะครับ
โอ้มีเมาเหมือนกันนะครับโดนหมัดของดีเซลเล็กเข้าไปครับ สำหรับราชาน็อกเอาท์คนล่าสุดอย่างดอกไม้ป่าครับ เดินขยับเข้าหาครับดีเซลเล็กครับ เห็นจุดซะแล้วครับ <laughs> แหม่เตะพาหมากเสยคางครับเตะมาเตะคืนแล้วครับ แข้งขวาครับดีเซลเล็ก มีจังหวะเมาไปแล้วครับยกที่สองครับ หมัดขวาเตะซ้ายครับดอกไม้ป่า โอ้คู่นี้ สงสัยจะแสนแตกซะแล้วครับ ดูจากรูปการตอนนี้นะครับ แข้งขวาของดีเซลเล็กหมดยกครับ
จะมั่นอกมั่นใจมากไม่ได้นะครับดีเซลเล็กพลังหมัดของดอกไม้ป่านี่ยังไว้ใจได้ครับ
นี่แหละครับแม่ก็ต้องดูนะครับว่ายกที่แล้วเนี่ยมีเมาไปแล้วครับ เชื่อว่าเป็นเกมของทางดอกไม้ป่าเนี่ยต้องเอาคืนบ้างครับยังไม่เห็นหมัดเลยนะครับที่จะ ต่อยได้เต็มเต็มใบหน้าของดีเซลเล็กครับเนี่ยครับยังเน้นแข้งอยู่ครับอ้าวครับ แม่เข้ามาในฮุกขวาจับมาแล้วเริ่มจะเดินเกมลุกแล้วนะครับตอนนี้ เปิดเกมเดินหน้าท้าดวลครับแม่แข้งซ้ายยังดึงได้ โอ้ยซ้ายอีกทีครับจับจับแล้วต่อยหมัดเอาแล้วครับแม่หมัดเริ่มจะมาแล้ว
โอ้จังหวะบวกศอกครับ อ่าดอกไม้ป่าพยายามลำเลียงหมัดเข้าหาแต่ว่าแม่เจอเจอศอกของดีเซลเล็กครับตั้งแล้วก็บวกเอาไว้ครับ แข้งซ้ายครับดอกไม้ป่า ดีเซลเล็กแข้งขวาครับติดบังเตะซ้ายครับ ซ้ายหลุดปุ๊บเจอแหมขวาไปปลายเท้าครับ
เอาละครับเริ่มจะเบียดออกหมัดเยอะขึ้นแล้วนะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย ดูเริ่มฟื้นเต็มตัวแล้วนะครับดอกไม้ป่าหลังจากที่ยกที่สองนั้นมีแกว่งให้เห็นนี่นะครับเบียดโอ้โหแต่ลูกหลุดนี่หลุดนี่โดนทุกทีนะครับว่าสามสี่ครั้งแล้วนะครับเตะวืดนี่โดน ดีเซลเล็กทำโทษด้วยแข้งขวา มาแล้วครับยืนกันใกล้ๆแลกกันใกล้ๆแบบนี้ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับสถานการณ์ตกเป็นรองก็ต้องบวกต้องเบียดแบบนี้แหละครับ
นี่ครับเดี๋ยวดูว่าจะได้ใช้ท่าไม้ตายเมื่อไหร่ครับแม่ ยังเน้นไปที่แข้งอยู่นะครับยังไม่มีโอกาสได้สับไกลต่อยหมัดครับนี่ครับแม่โดนแข้งของดีเซลเล็กไป โอ้มือไม่ตกครับแม่พยายามจะบวกศอกครับแม่มีโดนลำตัวเหมือนกันนะครับ แต่อย่านะตอนนี้นี่เหมือนเครื่องจะติดแล้วครับ ดอกไม้ป่าเดินครับแข้งซ้ายขวาคืนมาขวาครับย้ำเข้าไป เดินเข้ามาครับซ้ายกับขวาแล้วต่อยหมัดเอาแล้วครับ เริ่มจะเดินเข้าไปใกล้ๆครับทางด้านดอกไม้ป่าอุ้ยโดนขวาครับดอกนี้
ดูว่ายังได้ลุ้นทั้งคู่นะครับดอกไม้ป่าเองพยายามจะเบียดออกแข้ง แล้วก็มีหมัดแจมนะครับสลับเข้ามาเอาหยุดไม่ได้ช็อตไม่ได้เหมือนกันนะครับดีเซลเล็กอย่างที่บอกนะครับ ไปถอยตั้งรับเยอะนี่แข้งของดอกไม้ป่าก็ถือว่าออกได้หนักเหมือนกัน ดูนะครับมีหมัดหน้าคอยแย่ขยับนี่นะครับโอ้โหสายเม็ดนี้สวยเลยนะครับกระทุ้งเข้าไปอีกโอ้แต่ว่ามาโดนปิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับ
โอ้เอาครับ
เดินเข้าหาครับดอกไม้ เดินเข้าหาครับเจอแข้งขวานี่ครับซ้ายล้วงลำตัวไปครับล้วงลำตัวอีกแล้วครับ ช่วงช่วงช่วงปลายยกสามครับมีต่อยท้องต่อยหน้ามีต่อยท้องต่อยหน้ามีต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็
อ้าย พลิกล็อกครับโอ้โห โดนเมาก่อนนะครับ โอ้นี่ครับพลังกำปั้นของราชาต้องเอาคนใหม่ครับ กดได้ไหมครับเรียบร้อยครับโอ้โหนี่หนึ่งแสนบาทครับ โอ้โหนี่ครับรางวัล โบนัสสูงสุดครับ ไปที่อุบลครับนี่โอ้โห มาดูครับยกที่แล้วเนี่ยเมานะครับยกนี้นี่ได้ต่อยชุดเดียวเลยครับ โอ้เหลืออีกครึ่งยกนะครับยกสามดูครับมาไปเลยครับทางด้านแชมป์กระเด็นเรียบร้อยครับ เราได้แชมป์คนใหม่เรียบร้อยนะครับ โอ้สุดยอดครับนี่ครับโอ้แฟนๆในซูฮกกันเลยครับ โอ้ยกสองนี่นั่งเงียบแล้วครับ โอ้ยกสองนี่กับยกสามนี่บรรยากาศต่างกันเลยครับ โอ้นี่หนักจริงครับแล้วก็แม่นด้วยครับพอมีโอกาสนี่คือ ทำได้นะครับ โอ้ของจริงครับ โอ้แล้วดีเซลเล็กนี่ อย่างที่พี่ลีเรียนนะครับตั้งแต่หกปีหกสองนะครับหกปีที่แล้วอ่ะโดนลุงนารายครับ วันนี้นี่มาเจอคลื่นลูกใหม่ครับวัยยี่สิบปีจากอุบล ดอกไม้ป่านะครับจำชื่อไว้ครับนี่ หนักจริงครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ครับนี่โดนลำตัวเนี่ยเริ่มจะมีอาการนะครับ ในชุดนี้นี่คือจุกแล้วครับโดนแข้งซ้ายอีกทีแล้วหมัด ทุบเข้าไปครับศอกตาม แล้วนี่ครับโอ้โหฮุกขวาครับ
ของจริงหนักทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยครับ โอ้นี่ดูครับวินาทีทองของ
นี่ฮะ โอ้จังหวะฮุกนี่สุดยอดเลยนะครับ
ดอกไม้ป่าครับท็อปแพรรี่ยิมครับน็อกติดต่อกันมานี่ต้องมีครึ่งโหลแล้วครับ
จังหวะปิดจ็อบครับ
โอ้โหหนักซ้ายขวาเลยครับ จบด้วยฮุกขวาครับ มวยซ้ายแต่นี่ครับ จบด้วยหมัดฮุกขวาครับ โอ้โหดีเซลเล็กไม่ได้เคยโดนใครน็อกมายาวนานครับวันนี้ สุดท้ายครับ ดอกไม้ป่า ท็อปแพรรี่ยิม เป็นฝ่าย